โอเคอ่ะไปแล้วนะคะโอเคไปแล้วนะทุกคน บ้านตัวอย่างครอบครัวตัวหลอก comedy เลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
Comedy เลยไหม comedy เป็นพื้นฐานครับ
Comedy ไหม
ส่งสายตาไปให้พี่เผือกเลย
ค่ะ ส่วนใหญ่แต่อ่าเผือกว่าไง
ใช่ใช่ ก็โดนหลอกด้วยคำว่าซีรีส์ comedy เหมือนกันหมดเนี่ยแหละครับ นักแสดงก็ก็ถูกติดต่อว่ามาเล่น comedy
อ่า
แต่ร้องไห้บ่อยกว่าเล่นมุกอีกฮะ
ไม่จริงไม่จริงพี่เผือกแกล้งอันเนี้ยเล่นมุกตลกค่ะคลายเครียด
อ๋อตลก comedy ไม่มีอะไรหรอก
นึกว่าโดนพุ่มกับหลอกมา
ใช่
ไม่หลอกไม่มีใครโดนหลอก
ก็หลอก
อืม
แสดงว่าหาท้องแข็งทั้งเรื่องถูกไหม
ท้องแข็งแต่อย่าเผลอ ถ้าเผลอก็อาจจะ
หล่น
เออ
แสดงว่าก็ต้องมีกระชากอารมณ์เดี๋ยวขำเดี๋ยวร้องไห้อย่างนี้เหรอคะ
มันก็มีมันก็มี คือความติ๊งต้องของพวกเราอยู่ดีมันก็พาไปสู่ สู่บางอย่าง เออ ที่มันก็ เออ ดราม่าได้อยู่
แต่สนุกค่ะเรื่องคลายคลายเครียดดูแล้ว
ใช่
ไม่ไปเครียดเพิ่มจากสิ่งที่เราเจอในทุกๆวันอยู่แล้ว
ใช่
ก็ทำให้คลายเครียดแต่ว่ามันก็มีผสมเอ่อชีวิตจริงที่ทุกคนต้องเจอในโลกอันโหดร้ายปัจจุบันนี้เข้าไปด้วยค่ะ
อืม
จริงๆแกนเรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะคะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างในเรื่องครอบครัวแหละแต่ว่าแบบเออมียังไงบ้าง story เท่าที่เล่าได้
เอาที่เท่าที่เล่าได้
ผมผมดีกว่าเนอะ
เอาเท่า
ครับ เอาเท่าที่เล่าได้พี่คิมดีกว่า
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของคุณพ่อนะครับ
พี่คิมเอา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 มาใกล้ๆตรงนี้นะ
เจอค่ะพี่
เป็นเรื่องของเซลแมนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งรับบทโดยพี่เผือกของเราเนาะ
อ่า ค่ะ
มีความเซลเซลขายบ้านนะครับมีความคิดที่จะพาครอบครัวลูกเมียเนี่ยไปอยู่ในบ้านตัวอย่างตลอดไป
เป็นไงบ้าง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโดยแกนเรื่องนี้มันก็จะพาไปสู่ความโอละเวงต่างๆความสนุกต่างๆ
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณลูกเกิดปิ๊งไอเดียว่าอยากจะเรียนโรงเรียนอินเตอร์ จริงๆเราไม่ได้รวยเนาะเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น แต่อยาก
พ่อเอาเท่าที่เล่าได้นี่ทั้งเรื่องแล้วค่ะ
โอเค ก็ก็จะพาไปเจอคุณครูคุณครูก็จะมีหน้าที่
ครับ นี่คุณครู
เป็นคุณครูสวย
ตรวจสอบ ตรวจสอบครอบครัวครอบครัวนี้นะฮะเรื่องราวก็จะสนุกสนานโอละเวงประมาณนี้ครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นคุณแม่กับคุณพ่อ
อันนี้คุณแม่ครับ อันนั้นคุณพ่อ
เอาคุณแม่ อันนั้น
นี่คุณพ่อ แล้วก็คุณคริสก็เป็นคุณแม่ แล้วก็น้องนีนเป็นลูกสาว
เป็น เป็นลูกสาวเป็นไงบ้างร่วมงานกันเอาคริสก่อนร่วมงานกับคุณเผือกเราเป็นไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเลยค่ะที่ดีใจมากเลยที่ที่สามีเป็นคุณเผือก
อ๋อ
ดีที่โอ้
สามีในฝันอย่างนี้เหรอ
ดีดีที่เป็นไงหล่อมะ
สามีในฝันอย่างนี้ปะ
ไม่คือพอดีพอดีโชคดีที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วพอตอนเล่นอ่ะมันไม่แน่นอนมาถึงปุ๊บเราเป็นครอบครัวแล้วเราไม่ได้มีโอกาสได้แบบมาเล่นซีนจีบกันแบบกุ๊กกิ๊กดุกดิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืม อืม
ก็เวลาที่ผู้หญิงเขาบอกว่าชอบผู้ชายแบบไหนเขาบอกชอบผู้ชายตลกทำให้เรายิ้มได้นี่ค่ะคุณพ่อตัวอย่าง
ไงเล่าไงเล่า
เออก็ก็สนิทกันอยู่แล้วก็เลยตอนเล่นมันก็เลยไม่ไม่ได้เขินอะไรค่ะ
แสดงว่าเคมีเราก็คือรู้สึกว่าเผือกนี่คือใช่เลยถูกไหมมาเป็นสามีเราในเรื่อง
คือพี่ตุ้ยเนี่ยใช่พี่เผือกเลย
อืม
ต้องต้องถามพี่คิมว่าแบบพี่ตุ้ยนี่คือแคสมาแล้วดูเป็นพี่เผือกไหมคะ
จริงๆจริงๆใน background แล้วแอบเล่าด้วยพี่เผือกไม่ได้เล่าไม่ได้เล่าเรื่องนี้เนาะ
ครับ
Presentation เรื่องนี้เวอร์ชันแรกที่นำเสนอ TrueCJ ไปเป็นพี่เผือกมาตั้งแต่ต้นเลย
ว้าว
ว้าว ครับก็เป็นตัวแทนของพ่อคนหนึ่งที่กระเสือกกระสนส่งลูกเรียนอินเตอร์ครับ
ค่ะ
ครับมันก็มาจากชีวิตจริงซะเยอะ ครับ มันไม่ค่อยต่างจากตุ้ยเท่าไหร่ครับที่ดิ้นรนกันอยู่ทุกวันนี้ก็ก็คล้ายๆกับตุ้ยในเรื่องเหมือนกันครับพอดีลูกอยากเรียนโรงเรียนดีๆ มันเลยต้องสู้หน่อย
ลูกสาวบ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับ
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมงานกับพี่ ๆ ทุกคนเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ตลกมาก ๆ comedy ที่หนูโดนหลอกมาจากพี่คิมว่า นี่เล่นดราม่าได้ไหม แต่หนูมา cast comedy นะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าคำถามของพี่คิมส่งผลอะไรต่อในเรื่องค่ะ
อ๋อ
อืมครับ
spoil ให้ได้ให้รอลุ้นใช่ไหมคะในเรื่อง อันนี้เป็น
spoil เยอะแล้วเดี๋ยวไปดูเอง
เออ
ครับครับครับ
ปีหน้าปีหน้าได้ดู
ครับ
อันนี้เป็นในเรื่องเป็น
เป็นคุณครู
เป็นคุณครู
คุณครู เป็นไงบ้างคะต้องมาจับผิดอย่างเงี้ยเหรอ
จับผิดแน่นอนครอบครัวเนี้ยมีกลิ่นแปลก
ครอบครัวนี้ อ่า
อืม
ๆเราก็จะไม่ยอมปล่อยเข้าไป
อ่
อันนี้
อุ๊ย
า
แนะพี่พี่แนะนำ
พูดแหละ
part มะเขือนิดหนึ่งคือว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อได้วิธีคิดบางคือ base เราเป็นผู้กำกับโฆษณามาก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อพอเอาไอเดียไปขายพี่ออฟเนี่ยพี่ออฟพี่ออฟให้ไอเดียต่อมาว่า นักแสดงสมทบในเรื่องนี้เนี่ย ให้คิมลองเอามาจากแก๊งน้องๆที่เคยร่วมงานกันใน part โฆษณา เพราะฉะนั้นเราจะคุ้นคุ้นชินน้องมะเขือเนี่ย โฆษณาตลกต่างๆเนี่ยเราจะเห็นหน้าเขาอยู่บ่อยๆและอีกหลายบทบาทนะครับเป็นนักแสดง part สมทบที่มาจากฝั่งโฆษณา
อืม
ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นวิธีคิดอีกหนึ่งวิธีคิดในในซีรีส์ไทยในในแบบใหม่ๆอ่ะพี่แนะนำให้แล้วน้องมะเขือ
ค่ะ
ครับ
เชิญต่อได้จ้ะ
ครับ
ก็โดนหลอก
ตลอด
หนูก็เล่นแต่โฆษณาตลกอะเนาะ
ตลกเหมือนกัน
แล้วก็คือเฮ้ยหนังตลกนี่
อืม
แต่พอมา กลับไปคือไปหาหมอค่ะ ไปเช็คว่าเป็นไบโพล่าหรือเปล่า
ครับครับตาลอยกันหมดแล้วตอนถ่าย
ประมาณนั้นเลยแต่สนุกมากท้าทายแล้วก็หนูชอบบทพี่คิมเขียนมาก มัน deep มัน challenge มันตลก มันครบทุกรสเลยอะค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าเก่งมากจริงๆ
ครับ
ปีหน้าจะได้ดู
ปีนี้แล้ว
ปีนี้แหละ
เนี่ย
มั้งฮะ น่าจะเป็นเรื่องแรกประเดิม โปรเจกต์แล้ว
line up เรื่องแรกไปเลยค่ะ
เร็วๆนี้ครับ
ปิดปิดปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้ว ปิดกล้องแล้ว
มีกล้องแล้วด้วย
เรียบร้อย
ชวนหน่อยรอเชิญชวนรอดูอ่ะคุณพ่อก็ได้คุณพ่อ
ครับ ก็ฝากบ้านตัวอย่าง ครอบครัวตัวหลอกแล้วกันครับผมว่ามันเป็นเรื่องราว comedy ของครอบครัวหนึ่งที่ได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีการตัดสินใจที่อาจจะดูบ้องบ้องแต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจของครอบครัวนี้มันนำพาพวกเราทั้งครอบครัวเองแล้วรวมถึงคนดูด้วยได้เดินเข้าไปสู่โซนที่มันมากกว่าความสนุกมากกว่าความเบาสมองและตลก เอ่อเพลินๆอยู่อาจจะมี จุกได้เออ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เรียกว่าขู่กันค่ะ
ก็ รอดูดีกว่า เพราะว่าเราก็อยากเก็บเซอร์ไพรส์ไว้เยอะๆเลยครับ อ่ะแม่แม่แม่
แม่แม่ด้วยเหรอ
ง่ายมากนะ
อ๋อก็ มา มาคลายเครียด แล้วก็มาดูชีวิตจริงที่พวกเราต้องประสบในโลกใบนี้กันค่ะ
อืมครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอามา